ทำไมอยู่กับกายแล้วมันหลุดได้ยังไงก็เพราะนามรูปดับ พอรูปดับนามใหม่ก็ไม่มีไงเพราะไม่โน้มไปไม่โน้มไปตั้งแต่กายกำลังจะแตกแล้วแต่ยังไม่แตกเนี่ยก็ยังไม่โน้มไปเลยยังดำรงอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยเกาะอยู่กับกายได้ตลอด พอเกาะตลอดจนกายแตกจริงๆวิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะวิญญาณเนี่ยมันจะตั้งได้ในอายตนะคือตา หู จมูกลิ้น กาย5ช่องทางและกายเราที่ประกอบด้วย5อายตนะมันค่อยๆพังค่อยๆพังค่อยๆพัง และดูแล้วอะไรเหมือนหู น่าจะยัง ทำงานได้อยู่ นั่นแหละในขณะที่เรียกว่าชีวิตยังไม่แตกทำลายส่วนอื่นเนี่ยแตกทำลายไปแล้ว แต่ทำไมเวลา หมอเขาบอกตาย จะเป็นสมองตายหัวใจหยุดเต้นลมหายใจไม่มี กายเริ่มแข็งนะตัวเริ่มเย็น นะความดันโลหิตไม่มีละ นะ ตกศูนย์หมดแต่ฟังแล้วยังฟังได้อินทรีย์ยังผ่องใสเพิ่งไปฟังทีหลังตอนแรกไม่ได้ฟังฟังทีหลังก็ยังได้เพราะชีวิตยังไม่แตกทำลายยังไม่สนิทเมื่อไม่สนิทชีวิตยังดำรงอยู่เพราะว่าอุปทานในกายเนี่ย มันเหนียวแน่นนะ เพราะนั้นการจะทิ้งกายเนี่ยไม่ใช่ง่าย การจะบอกว่ากายไม่ใช่ของเราเนี่ยมันยากขนาดไหน เวลาตายก็ยากขนาดนั้นแหละ นะสัตตานังก็ไม่ทิ้งง่ายเหมือนกันว่าอันนี้ก็กายฉันนั่นเนี่ย นะ เพราะนั้น พอได้สดับในคำตถาคต ก็เลยได้ผล จากอานิสงส์การฟังสุตตะของพระองค์เพราะชีวิตยังไม่แตกทำลาย แต่พอชีวิตแตกทำลายสนิทจริง วิญญาณหาที่ตั้งในรูปไม่ได้เพราะอุปกรณ์ในรูปพังหมดแล้ว เสียหายหมดแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ควบคุมกายไม่ได้ นั่นแหละเรียกว่ากายแตกพอกายแตกถึงขนาดนั้นครบหมดเกลี้ยงชีวิตแตก พอชีวิตแตกปุ๊บอยู่ที่ว่าความพอใจในจิตมโนวิญญาณเนี่ยเราวางได้ไหม การโน้มไปแต่นั้นถ้าการโน้มไปไม่มีหลุดพ้นณเวลานั้นนั่นคือ เพราะมันคือสภาพเดิมของพวกเราอยู่แล้วไง เราจะรู้จักสภาพเดิมของตัวเราเองเราจะรู้จักตัวเราเอง ในขณะที่เรา หมดภวตัณหาหมดความอยากในการสร้างภพ เราก็จะรู้จักตัวเองว่าเราเป็น ปรมานุตตรสุญญตา เป็นความว่างอันเป็นอนูที่ ไม่มีทั้งวิญญาณและไม่มีทั้งนามรูป พระองค์ก็เลยบอกนั่นแหละเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์และนี่คือที่สุดโลก พระเจ้าถึงบอกที่สุดโลกเธอต้องไปให้ถึงนะอันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ซึ่งใครๆไม่อาจถึงที่นั้นได้ด้วยการไปการเคลื่อนไปเนี่ยไปไม่ถึง และอย่าไปนึกถึงรูปร่างอะไรบางทีบางคนก็จะส่งรูปส่งอะไรมาอย่างเงี้ยนะบอกโอ้นี่คือรูปพระพุทธเจ้า สวยเขาเขียนสวยงามวิจิตรเลยพระเจ้าบอกว่า สิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบ ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม ไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งาม เราไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นรูปร่างอย่างนี้อย่างนี้ถ้ามีรูปร่างแสดงว่ามีมิติมีกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่แสดงว่า มันไม่ใช่สภาวะที่ควรจะถึงควรจะไป หรือควรจะระลึกถึง นะ การระลึกถึงอ่ะมันระลึกถึงรูปร่างเหรอ ใช่ไหม รูปร่างอ่ะมันมี ในสังคตะ แต่อสังคตะมันไม่มีรูปร่างคุณต้องจินตนาการถึงความว่างความไม่มีรูปร่างต่างหาก ถ้าคุณจะจินตนาการ ถึงการไม่มีนามรูปไม่มีวิญญาณผู้เจ้าถึง อธิบายถึงสิ่งที่เรารู้เรามีเราเป็นไงว่า ความกว้างความยาวนะความเล็กความใหญ่ความ งามความไม่งามเนี่ย ถ้าคุณบอกโอ้โหเนี่ยสวยนะเนี่ยรูปร่างอย่างเงี้ยดีเนี่ยต้องเป็นรูปร่างผู้เจ้าแน่ๆเลยอย่างเงี้ย นี่มันจินตนาการมันปรุงแต่งแล้วเนี่ย มันรู้ได้ด้วยอะไรรู้ได้ด้วยวิญญาณ ดังนั้นเราจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้ได้ยังไงในเมื่อเรายังระลึกแล้วเราจะเกาะ มันก็กลายเป็นจิตของเราเนี่ยฝังอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งถูกต้องไหม ฝังอยู่ในสิ่งที่มีมิติ ยังมีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่เอาแล้วคุณจะหลุดจากมิติเหล่านี้ได้ยังไงอ่ะ หลุดจากนามรูปได้ยังไงนามรูปเนี่ยมันมีกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามไง มันมีรสอร่อยมันมีโทษมันมีอัสสาทะมีอาทีนวะ ใช่ไหม นั้นถ้าเราจินตนาการถึงนิพพานว่า จะเป็นรูปพระพุทธเจ้าจะเป็น เมืองเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่ พระเจ้าอุปมาเนี่ย ต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่าง ภูมิภาคอันน่าลื่นลมโอเคเปรียบเหมือนนิพพานจริงแต่ไม่ใช่ให้เธอ ไปจินตนาการในรูปแบบแบบนั้นใช่ไหม แต่ให้เข้าใจถึง ความอิสระความ ดับการดับความกระหายของบุคคลที่บุรุษที่เดินทางไกล นะ มีตัวอันความร้อนแผดเผาอย่างเงี้ยใช่ไหม การที่ อุปมาเหมือนกุมารกุมารีไม่ใช่ไปนั่งนึกภาพกุมารกุมารีผิดอีกนะ การที่ระลึกถึงกุมารกุมารีเพราะเพื่อให้รู้ว่า เมื่อหลุดพ้นแล้วก็คือสภาพเดิมคนที่ยึดก็สภาพเดิมคนหลุดพ้นก็สภาพเดิมเพราะสภาพเดิมเป็นสภาพที่ไม่ตาย จะเอาอะไรมาเป็นอุปมาอย่างผู้เจ้าตรัสนี่คือเป๊ะเลย ครั้งหนึ่งกุมารกุมารีเคยมีความพอใจในเรือนน้อยๆแต่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ละความพอใจในเรือนน้อยๆได้แล้วในสิ่งเดียวกัน มีสองเรื่องคือครั้งหนึ่งเคยพอใจครั้งหนึ่งหมดความพอใจเป็นสิ่งที่มีได้ไง ดังนั้นเวลาคนสงสัยว่าอ้าว แล้วมันเป็นความไม่ตายแล้วมันเข้ามายึดได้ยังไง คือเขาใช้คำถามก็ใช้ผิด เขาไปถามว่าอ้าวในเมื่อนิพพานแล้วมันมายึดอีกได้ยังไงมันไม่ใช่ การใช้คำพูดว่านิพพานเนี่ยนิพพานแปลว่าความดับเย็นดับเย็นจากฉันทะแล้ว ดังนั้นตั้งคำถามคือผิดมาตั้งแต่คำถาม นะ ดังนั้นเวลาถามเกี่ยวกับเรื่องอันนี้ต้องใช้คำว่าธาตุ ต้องใช้คำว่าอสังขตาธาตุ เป็นธาตุที่ไม่ปรากฏมีการเกิดธาตุนี้ ไม่ได้มีวิชามาตั้งแต่แรก อวิชชาเนี่ยเกิดมาในภายหลังและเป็นความเหมาะสมด้วยที่จะพูดอย่างนี้ว่าอวิชชามีเพราะเหตุปัจจัยและดับไปเพราะเหตุปัจจัยแต่สาวหาเบื้องต้นและเบื้องปลายมันไม่ได้พุทธเจ้าจึงบอกเบื้องต้น และเบื้องปลายของวิชาย่อมไม่ปรากฏก่อนแต่นี้อวิชชาไม่ได้มีแต่อวิชชานี้มีมาในภายหลัง แต่ด้วยความบางเบาของมันเนี่ยมันค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดมันไม่ได้หลงมาปุ๊บปั๊บมายึดอสังขตะ มันนานกินเวลาเนิ่นนานมันอาจจะร้อยกัปแตะสักนิดนึงผ่านไปอีกพันกัปค่อยแตะผ่านไปอีก10 กัปไล่มา1 กัปไล่มา ค่อยๆลึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆถอนกลับไม่ได้ ออกไม่ได้ เพราะไม่ได้มีวิชามาตั้งแต่แรกก็เลยเป็นเหตุให้หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ที่สุดของมัน ดังนั้นถ้าเราจะน้อมนึกคิดก็คือต้องนึกถึงเรื่องสุญญตาความว่าง ซึ่งความว่างเป็นคำกลางๆที่ใช้ได้ทั้งสังขตะอสังขตะ ว่างจากอกุศลปฐมฌานว่างจากวิตกวิจารทุติยฌาน ว่างจากปิติตติยฌานว่างจากสุข จตุตฌาน ว่างจาก รูปสัญญา ขึ้นอากาสาขึ้นอรูปก็ไล่ว่างไปเรื่อยๆ แต่นั้นสุญญตาเป็นคำกลาง เป็นคำกลางๆที่ใช้ได้หมด จนกระทั่งว่างจากขันธ์ห้าก็สุญญตา ความว่าง แต่นั้นเวลาบอกความว่างต้องถามว่าว่างจากอะไร นะ นี่มีลึกลงไปอีก และพระเจ้าก็ป้องกันการสับสนว่าถ้าสุญญตามันคล่อมกันมันคาบเกี่ยวกันอย่างเนี้ย แล้วจะชี้ชัดฟันธงได้ยังไงว่านี่เป็นสุญญตาแบบนิพพาน พระองค์ก็เลยมีคำว่าปรมานุตตรสุญญตาคือสุญญตาที่เป็นอนูเลยคือละเอียดที่สุดปราณีตที่สุดนั่นเอง นะ นี่แหละความละเอียดของพระเจ้าเราเห็นว่าโอ้โหท่าน เรื่องการบัญญัตินี้ท่านแยบคายละเอียดมากไม่มีพลาดเลย ไม่คลุมเครือชี้ชัด ดังนั้นพอเรา ได้เสพครบคำพระศาสดาเนี่ยเราจะชัดเจนมันจะ ง่าย นะมันเป็นเส้นทางเดินที่ง่าย นะไม่คลุมเครือ นะ ใครเข้ามาภายหลังก็เข้าใจได้มรรควิธีที่ง่ายพระเจ้าบอกไว้สะดวกสบายต่อการเข้ามรรคผลนิพพาน แจกแจงไว้หมดก็เหลือแต่ความขยันของพวกเราเอง ที่พยายามทำเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะถึงที่หมายปลายทางแน่นอน